สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ถ้าเราเป็นเด็ก ก็ ให้เรามีความสุขอย่างเด็ก ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ ก็ให้เรามีความสุขแบบผู้ใหญ่กันเถิดพี่น้อง และไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ให้เราเรียนรู้ที่จะมีความสุข ในสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าเราจะเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาหาเช้ากินค่ำ หรือเป็นคนในตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต ทุกคน ต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ให้มีความสุขให้ได้พี่น้อง และเราเชื่อมั่นว่าเราทุกคนมีพระจิตเจ้าคอยช่วยเหลือแนะนำเรา ในแต่ละช่วงวัย ทุกๆสาขาอาชีพ และ หนทางการดำเนินชีวิตทุกรูปแบบ นี่เรียกว่าเป็นการมีความเข้าอกเข้าใจในน้ำพระทัยพระเป็นเจ้า ที่ปรารถนาจะเห็นพวกเรามีความสุข อยู่ร่วมกับพระองค์ และเพื่อนพี่น้อง ในสวรรค์ สงฆ์เอสรา และเนหามีซึ่งเป็นผู้ปกครองในพระธรรมเก่า รวมทั้งพระเยซูเจ้า ในพระธรรมใหม่ ต่างมีความคิดที่จะปลุกเร้าให้ ผู้คนมีความกระตือรือร้น ในการใช้ชีวิตของตัวในโลกให้เหมือนกับว่า ยังคงอยู่ในสวรรค์ ถึงแม้ว่าสภาพในโลกจะเหมือนกับที่พระเยซูเจ้าเปรียบเทียบเอาไว้ ว่าเหมือนกับลูกแกะ ท่ามกลางฝูงสุนัขป่า ถูกแล้วพี่น้องที่รัก ชีวิตความเป็นอยู่ของเราในโลกเป็นอย่างนั้นจริงๆมีเรื่องวุ่นวายตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยแล้ว กว่าเราจะรอดคลอดออกมาจากท้องแม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย พ่อแม่เป็นห่วงกังวลสารพัด ว่าลูกจะแท้งไหม จะสมบูรณ์ดีไหม ทำอะไรก็ระวังตัวไปหมด พลาดนิดเดียวก็ไม่ได้ ท่านต้องเรียนรู้ที่จะดูแลเอาใจใส่ด้วยความห่วงกังวล อย่างยิ่ง แล้วพอโตขึ้นมาอีกล่ะ ไหนจะดูแลไม่ให้เป็นหวัดท้องเสียเป็นหัดอีสุกอีใส ต้องไปฉีดวัคซีนโปลิโอเมื่อนั้นเมื่อนี้ ไม่เคยรู้เรื่องก็ต้องไปถามคนทั่วไปหมด เพราะกลัวลูกจะเป็นอะไรไป พ้นวัยเด็กก็เข้าวัยหนุ่มสาวเป็นวัยรุ่นดื้อรั้นสารพัด เรียนรู้เริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองทีละนิด ทั้งพ่อแม่ทั้งเจ้าตัว ที่แยกออกเป็นสองตัวอยู่ในตัวเองคนเดียวกัน รวมแล้วเป็นสามเข้าไปให้พ่อแม่กันหนึ่งตัวเองเป็น แยกเป็นสองร่าง สับสน ไม่รู้มัน ใจก็คิดอย่างแต่ก็อีกอย่าง เหมือนคนสองคนในร่างเดียว รวมพ่อแม่อีกความเห็นรวมเป็นสามเข้าไปให้ต่างคนต่างความคิด ที่ไม่รู้อะไรเหมือนกันทั้งสามคนไม่รู้เรื่อง ดีครบหมด ก็รู้พอ ช่วยตัวเองได้ช่วยเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแล้วก็มาทะเลาะกัน แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะรู้ให้ได้ว่าชีวิต จะดำเนินต่อไปอย่างไรพี่น้อง จนพ้นอกพ่อแม่มาอยู่ของเราเอง ก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำงานหาเลี้ยงตัว มีครอบครัว อยู่ในสังคม ไม่ง่ายเลยใช่ไหมพี่น้อง สารพัดจะปวดหัว ชีวิตของพ่อชีวิตของพี่น้องเต็มไปด้วยบรรยากาศของลูกแกะ ในท่ามกลางฝูงสุนัขป่าจริงๆนิทานอีสปเล่าว่าลูกแกะไปกินน้ำในลำธารปลายน้ำแท้ๆยังไม่วายถูกหมาป่าหาเรื่องเอาชีวิตจนได้อยู่ดีหาว่าถ้าไม่ใช่ตัวมัน ก็ต้องเป็นพี่ชายของมันหรือใครสักคนในครอบครัวของมัน ที่กวนน้ำให้คุณ อะไรวะ มันกินไม่ได้มันน้ำมันขุ่นมันโกรธ พี่น้องที่รัก มีพี่น้องคนไหนบ้างที่รู้สึกว่าชีวิต มีความสุข ไม่ถูกหมาป่ามันหาเรื่องฮะ มีใคร ถ้าไม่นับความสุขที่หามาได้ แบบลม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 แรงแรงไปวันๆอย่างนั้นนะเช่น แค่ได้กินขนมอร่อยอร่อย จิบกาแฟร้อนๆหรือกาแฟเย็นร้านโปรดก็ได้อะ ดื่มเบียร์วุ้นคนชอบเบียร์วุ้น มีพ่อขี้เกียจบอกนะคนที่บ้านพ่อเนี่ยก็ชอบไม่ใช่คนที่บ้านอ่ะ คน ลูกน้อง <laughs> ชอบได้เบียร์วุ้นเนี่ยโหอร่อยมาก ได้ไปเดินห้าง หาอะไรอร่อยอร่อยทานพี่น้องเห็นไหม เราทำงานมาเหนื่อยๆลูกพาไปทานอะไรอร่อย ตรงนั้นตรงนี้ในห้างโอ้มีความสุขได้เดินซื้อข้าวซื้อของ ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดสัก3 วัน 2 คืน กับคนรู้ใจ ได้เงินเดือนขึ้น ช่วงนี้คงได้ยาก ได้เลื่อนตำแหน่ง อะไรทำนองนี้เท่านั้นอ่ะ ไม่นับ ความสุขแบบ ที่ปลอบใจพวกนี้นะพี่น้องไม่เอานะ เอาความสุขแท้ๆที่ไม่รู้สึกเป็นห่วงเป็นกังวลกับชีวิตของพี่น้องเลยสักวัน เวลาที่ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาเนี่ย มีใครมีความสุขจริงๆแบบนี้บ้างไหมพี่น้อง ช่วยยกมือบอกพ่อหน่อย พ่อจะแต่งตั้งให้เป็นนักบุญ <laughs> ขอโทษขอโทษมันพูดไม่เพราะเด็กๆดันๆประชดประชัน แต่ว่า วันนี้นะพี่น้อง พระคัมภีร์ให้แง่คิดที่น่าสนใจกับพ่อและพี่น้อง และทำให้พ่อเนี่ยได้คิดขึ้นมานะว่าที่พ่อถามประชดพี่น้องว่าใครมีความสุขจริงๆบ้างพ่อจะแต่งตั้งเป็นนักบุญนั้นน่ะ เอาเข้าจริงๆพระคัมภีร์ให้แง่คิดแก่พวกเราว่า แค่ความสุข ที่พวกเรามีกันอยู่ในชีวิตเพียงชั่วขณะหนึ่งในทุกๆขั้นตอนของชีวิตแต่ละช่วงวัย ที่เอ่ยมาข้างต้นนั้นน่ะ คือความสุขที่พระอยากจะเห็นพวกเรามีกันให้ได้ในชีวิตของเรา ความสุขแค่นั้นนั่นแหละที่พระอยากจะเห็นพวกเรามีกันในชีวิต แค่นั้นแหละ พอแล้ว ถือเป็นการพยายามร่วมมือกันระหว่างเรากับพระจิตเจ้าแล้ว ถึงมันจะดูเป็นความสุขเล็กๆของเด็กทารกคนหนึ่งที่พ่อแม่ค่อยๆดูแลเอาใจใส่ให้คลอดออกมาได้ แต่นั่นเป็นความสุขอย่างสวรรค์ที่พอจะมีได้ในโลกที่ตกต่ำใบนี้ได้แล้ว อ้าว หรือแม้แต่เด็กคนหนึ่ง จะไม่รอด คลอดออกมาจากครรภ์มารดาก็ตามที แต่สามีภรรยาคู่นั้น ก็ยังคงรักกัน พยายามใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อดทนกับความทุกข์โศกที่ต้องสูญเสียทารกในครรภ์ไป และอยู่ต่อไปให้ได้ ยังเห็นความสุขในชีวิตคู่ ที่ไม่มีลูก อ้าวแย่ไปกว่านั้นอีก หรือแม้แต่จะมีคู่ไหนสักคู่ ที่ต้องแยกทางกันไปเพราะปัญหานี้ หรือปัญหาใดก็ตามที แต่ต่างทั้งคู่ต่างก็แยกย้ายกันไปมีชีวิต ที่พยายามจะอยู่ให้รอดได้ มีชีวิตที่พอยิ้มได้ต่อไป แม้จะไม่มากอะไรนักแต่ก็ไม่ถึงกับบทอะไรตายอยากในชีวิตนัก พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์ใช้คำว่า อายุมากพอที่จะเข้าใจอะไรอะไร มันไม่ได้หมายความถึงอายุตามตัวอักษรหรอกนะพี่น้อง แต่มันหมายถึงคนคนหนึ่ง พยายามจะมีชีวิตอยู่ให้ได้ ในปัญหานั้นๆถึงมันจะยากแค่ไหนก็ตาม และมีเสียงดีๆในใจเหมือนเสียงของพระจิต บอกให้เขาอย่าหมดหวัง ทั้งตัวเขาและเสียงนั้นต้องใช้เวลาพอสมควร ที่จะพาตัวเองให้ผ่านพ้นสภาพแย่ๆตรงนั้นไปให้ได้ นั่นแหละพี่น้อง แก่พอที่จะเข้าใจ อายุมากพอที่จะเข้าใจ สุกงอมพอที่จะเข้าใจที่จะได้ลิ้มรสหวานของผลไม้ รสหวานของชีวิต พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์บอกว่า วันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่จะถวายแด่พระ อย่ามัวร้องไห้เศร้าโศกอยู่เลย อย่ามัวร้องไห้ เวลาที่ได้ยินพระบัญญัติ ไปหาข้าวหาปลากินกันเถิด ไปหาอะไรหวานๆดื่มกันเถอะ ตัวเองไปหาอะไรทานกันแล้ว ก็ให้ไปดูแลคนที่เขาไม่มีอะไรจะกินกันด้วย เพราะวันนี้เป็นวันดี ไม่ใช่วันเศร้า อย่าตกอกตกใจว้าวุ่นกันอีกเลย นั่นแหละพี่น้องพระบัญญัติ คือการจะต้องไปต่อสู้กับปัญหา108ในชีวิตคนเรานั่นแหละ สู้แค่เพื่อพอให้อยู่รอดได้ ก็แย่พอแล้ว ยังต้องอยู่ให้มีความสุข เพราะว่าเรารักกัน ยิ่งยากเข้าไปใหญ่พี่น้อง เพราะฉะนั้น ก็สมควรที่จะต้องร้องไห้แหกปากลั่นกันบ้างแหละพี่น้องเอ๋ย ก็เหมือนกับพ่อที่พ่อและพี่น้องบ่นกันอุบในการดำเนินชีวิตแต่ละช่วงวัยกันนี่แหละ สารพัดที่เราจะต้องเครียดกันใช่ไหมเรา เล่นเอากินไม่ได้นอนไม่หลับกันเป็นแถวๆอะ แต่เสร็จแล้ว พอเราคิดได้พอพ่อคิดได้พี่น้องคิดได้ เหมือนมีอะไรมาดลใจเราอะ นั่นแหละ เราก็หลุดพลั่ว เห็นไหมหลุดพลั่วเลยออกจากปัญหานั้นทันทีเลยใช่ไหมล่ะ มันโล่งไปหมด ถึงมันจะไม่เป็นอย่างนั้นตลอดไปอ่ะแต่มันก็มีความสุขแท้ๆได้ชั่วขณะหนึ่ง มันดีกว่าได้ไปเดินห้าง จนขาเมื่อยใช่ไหม เสียเงินซื้อของจนหมดกระเป๋าเป็นไหนๆอ่ะจริงไหมพี่น้อง ความสุขแท้แบบนั้นนั่นแหละ คือความสุขแท้ อย่างเด็กๆเป็นเด็กก็ให้มีความสุขอย่างเด็ก ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ก็ให้เรามีความสุขแบบผู้ใหญ่ จะเป็นคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำหรืออยู่ในตำแหน่งสูงก็ให้เรามีความสุขแบบของเรากันเถิด เป็นความสุขแท้ที่ไม่ใช่มาจากการทำอะไรตามอำเภอใจ แต่มาจากการได้ทำอะไรเพื่อการมีกันและกันในสังคม และเมื่อมันต้องมีปัญหามาบั่นทอน เราก็บากบั่นคิดดีเพื่อคนอื่นตามกำลังความสามารถให้ดีที่สุด และเชื่อมั่นในพระจิตเจ้าว่าจะทรงคอยแนะนำ ให้พ่อให้พี่น้องเนี่ยได้พบหนทางพออยู่รอดในปัญหานั้นๆไปได้อย่างดีที่สุดเท่าที่จะพอเป็นไปได้ในโลกใบนี้ และแม้ปัญหานั้นจะยังคงอยู่ และเราจะต้องลำบากเดือดร้อนต่อไปอย่างไร เราก็พอใจ และมีความสุขในสภาพที่พ่อเป็นอยู่เวลานี้ในสภาพที่พี่น้องเป็นอยู่ในเวลานี้ เราเนี่ย ภูมิใจที่ได้ทำดีที่สุดแล้ว เราไม่ไปนั่งทุกโศกกังวลกับอะไรที่อยู่ตรงหน้าเราอีกต่อไปแล้ว เราไปหาข้าวหาปลากิน ไปดูทีวี ไม่ต้องกังวลไปดูเลยทีวีอยากดูซีรีส์อะไรไปดูเลยอยากดูหนังดูละครอยากไปดู ภาพวาดภาพถ่ายอยากไปเที่ยวตากอากาศอยากไปไหนก็ไป แต่ไปเพราะว่าเนี่ยเรามีความสุขกับชีวิตเราแล้วสุขแท้แล้วถึงไปไม่ใช่ไปเพื่อไปให้มันมีความสุขมันกลับกันนะพี่น้องถูกไหม ไปทานขนมที่เราชอบไปฉลอง ไปทำงานอดิเรกที่เรารัก อยากจะไปทำอะไรถ่ายรูปร้องเพลงเล่นกีตาร์วาดรูป สารพัดที่ชอบอ่ะ ถัก knitting นะ อะไรอ่ะพ่อก็ไม่ทราบหรอกพี่น้องมีความสุขอะไรอ่ะชอบอะไรอ่ะ ปลูกต้นไม้ช่วงนี้ชอบปลูกต้นไม้ที่เป็น มีใบ ด่างๆใช่ไหมล่ะ ปลูกอะไรนะกระบองเพชร ตะบองเพชรต้นตะบองเพชรเยอะแยะ ไม่ต้องเอาที่คนเขานิยมก็ได้ที่เราชอบอยู่แล้วเลี้ยงนกเลี้ยงปลาทำไปเลย วันนี้เราก็มีชีวิตเท่าที่เรามีของเราต่อไป แล้วพรุ่งนี้พระจะให้เราเป็นอะไรต่อไปไปเจออะไรเราก็พร้อมจะยินดียอมรับ นั่นแหละพี่น้อง ความสุขแท้ในชีวิตคนเรา เป็นความสุขที่ใครๆก็มีได้ ไม่ต้องรอให้เป็นคนศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาธรรมะธรรมโมอะไรมากมายเลย เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง พ่อขอแต่งตั้ง ให้เด็กซื่อๆที่หัวเราะสนุกสนานอย่างเนี้ยเป็นนักบุญกันทุกคน พ่อ ขอแต่งตั้ง ให้คนที่ลำบาก แล้วยังพอยิ้มได้ เป็นนักบุญกันทุกคน เอาอย่างนี้พี่น้อง เดี๋ยวเรามา นัดกันดีกว่า เรานัดกันมาฉลองกันหน่อยดีไหมพี่น้องฉลองการที่เรา มีความสุขเล็กๆในชีวิตแต่มันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ในสายตาพระเป็นเจ้า เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคนที่เชื่อในพระในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหานี้ พ่อขอพระอวยพรพี่น้องทุกคนนะขอให้มีความสุขมากๆ